สวัสดี ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ก็อยู่กับช่อง พีทพาชมรถยนต์มือสอง นะครับ วันนี้ ก็นำ Toyota Fortuner นะครับโฉมหน้าแชมป์ นะครับเครื่อง 3,000 ขับ 2 ตัวนี้เป็น 3.0V ปี 2013 นะครับ เปิดราคาวันนี้ก็ อยู่ที่ 619,000 บาท ตีไปง่ายๆก็ 620,000นะครับ อันนี้ก็เป็นราคาจัดไฟแนนซ์นะครับ ส่วนในเรื่องของราคาเงินสด ก็จะมีในเรื่องของ VAT ภาษีมูลค่าเพิ่มอีกนะครับ 7% นะครับ แจ้งให้ทราบบางคนบอกว่าเอ้ยไม่แจ้งราคารวมนู่นนี่นั่นนะครับ ก็มันราคามันก็ยังต่อรองกันได้นะครับดังนั้นเอาราคาจัดไฟแนนซ์ราคานี้นะครับยืนไว้ก่อนนะครับ ในส่วนของราคาเงินสด หรือว่าในส่วนของ ตัว VAT ตัวอะไรนะครับ ค่อยมาคุยกันทีหลังนะครับ ก็เอาละไว้เป็นที่เข้าใจกันนะครับ ธรรมดาของการซื้อขายนะครับ ในรูปแบบของบริษัทมั่นคงนะครับ แล้วก็ถูกต้องตามกฎหมาย ก็ในส่วนของคันนี้นะครับ เป็นสี ถ้าบอกง่ายว่าเป็นสีเทานะครับลงเล่มเป็นสีเทาปี 2013 ก็เป็นตัว Fortuner หน้าแชมป์นะครับ ตัวนี้ก็ได้รับความนิยม ตัวนี้ก็ราคาก็ค่อนข้างถูกนะครับ สภาพโดยรวมก็เกิน 90% นะครับตำหนิการใช้งานก็มีบ้างเล็กๆน้อยๆนะครับ แต่เรื่องของการเก็บรายละเอียดเก็บงานเนี่ย เก็บให้เรียบร้อยแล้ว นะในส่วนของร่องรอยสะเก็ดหินที่ฝากระโปรงนะครับ ก็เก็บมา ก็สวยนะครับ ก็เก็บค่อนข้างที่จะ ละเอียดนะครับ ก็แทบจะบอกว่าไร้ตำหนิแหละนะครับ เพราะว่าตอนนี้ผมก็เพิ่งเห็นตอนที่เขา เก็บงานมาเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ดูโดยรวมแล้วผมดูก่อนหน้านี้ก็ดูว่าสวยคันหนึ่งนะครับ ราคาถูกด้วย แล้วก็ปี 2013 ด้วยนะครับ ตัวนี้ก็เป็น D4 นะครับ เกียร์อัตโนมัติ 5 สปีดแล้วนะครับ มีกล้อง มีจอ มีเนวี่ ในเรื่องของสมรรถนะ ในเรื่องของ โดยรวมเนี่ยก็ถือว่าเกิน 90% นะครับ มาดูในส่วนของยางเนี่ยปี 19 นะครับ ปี 19 4 เส้น ดอกยางยังเต็มนะครับ ดอกยางยังลึกยังคมเลยนะครับ ระบบดิสเบรกหน้านะครับ พ่วงด้วยระบบความปลอดภัย ABS มาให้นะครับ ตามสไตล์รถกระบะดัดแปลงหรือว่า PPV นะครับ ก็ จะเป็นในเรื่องของดิสเบรกหน้าดัมเบรกหลังนะครับ บันไดข้าง ก็ยังสวยงาม ไม่มีรอยเบียด ไม่มีรอยแตกใดๆทั้งสิ้นนะครับ คันนี้ยังไม่มีฟิล์มนะในเรื่องของฟิล์ม บ้านเราอากาศร้อนติดไว้ก็ดีนะครับ ค่อยมาคุยมาดูกันอีกทีหนึ่งนะครับ ในส่วนไหนที่ ขาดตกบกพร่องก็เก็บให้ได้นะครับ ดูในส่วนของด้านหลัง เนี่ยก็เป็น VC นะครับ 3.0 D4 DVN Turbo ครับ โดยรวมก็สวยนะครับ สภาพค่อนข้างดีเลย ไม่มีในเรื่องของชนหนัก อันนี้ก็คือรับประกันกันนะครับ สามารถที่จะ ตรวจสอบได้นะครับ ทุกวันนี้นะเครื่องไม้เครื่องมือหรือว่าผู้ชำนาญการหน่วยงานต่างๆนะครับรถมือสองนะครับ ตรวจสอบได้ง่าย คันไหนชนหนักคันไหนไม่ชนหนักคันไหนเดิมไม่เดิมเนี่ยเปอร์เซ็นต์เท่าไหร่ตรวจสอบได้เลยนะครับ ง่ายมากนะครับ ดังนั้นในเรื่องของ ที่มาหรือว่าร้านนะครับ ก็มีความสำคัญนะครับ มีความน่าเชื่อถือ ในเรื่องของ ผู้ค้านะครับ ในเรื่องของร้านขายรถยนต์มือสอง นะยิ่งทุกวันนี้ค้าขายออนไลน์นะครับ รถยนต์มือสองเนี่ยก็ขายออนไลน์ จัดอยู่ในกลุ่มของขายออนไลน์ได้นะครับ ทั่วประเทศมีไฟแนนซ์วิ่งเซ็นนะครับของร้านเพชรยนต์เนี่ยนะครับ ก็เป็นอีกร้านหนึ่งที่เน้นในเรื่องของขายออนไลน์เหมือนกันนะครับ สัดส่วนการตลาดออนไลน์นี่ค่อนข้าง 50-50 เลยนะครับ ก็ แข่งขันกันในเรื่องของคุณภาพนะครับ ดังนั้นใครที่ไม่ใช่ของจริงก็อยู่ยากนะครับ ดังนั้นรถที่เอามานะครับ เอามาขายทุกคันเนี่ยต้องผ่านการคัดสรรคุณภาพนะดังนั้นสิ่งนี้ก็เป็นสิ่งสำคัญนะครับอ่ะ กุญแจเป็นรีโมทแบบนี้นะครับ นะกุญแจแบบนี้ ให้ดูความสวยความงามนะครับ ความเดิมกันก่อนนะครับรถมือสองนี่ก็ในเรื่องของความสวยความงามความเดิมนี่ก็ต้องมาเป็นระดับหลักๆเลยก็คือโครงสร้างนะครับ โครงสร้างหลักเดิมนะครับ โครงสร้างเดิมไหมนะครับ เครื่องดีไหมนะครับ มีเล่มไหมมี สำเนาคู่มือให้ดูครบไหมนะครับ อันนี้ก็เป็นสิ่งหลักๆเลย นะ อันนี้ก็มาดู นะครับ การใช้งานภายในว่า เป็นยังไงนะครับ อย่างคันนี้ก็ดูพวก เพดานพวกหลังคาเนี่ยสะอาดสะอ้านนะครับ วัสดุต่างๆไม่ได้ทรุดไม่ได้กร่อนนะครับ เป็นของเดิมที่ยัง firm ยังแน่นนะครับ อันนี้ก็ให้ดูกัน นะ กระจกไฟฟ้า4บานนะครับ มีล็อกกระจกเซ็นทรัลล็อกมาให้ก็ตามสไตล์นะครับ เปิดปิด พับกระจกมองข้างนะครับ ปรับพับไฟฟ้า ปรับไฟหน้านะครับ แล้วก็มีล็อก เซ็นทรัลล็อกต่างๆมาให้นะครับ อันนี้มี cruise control นะครับ เป็นเครื่อง 3,000 วัตถุประสงค์ของ รถ PPV เนี่ยนะครับ นอกจากเป็นรถครอบครัวแล้วยังเป็นรถที่เดินทางไกลนะ วิสัยทัศน์ดี นะครับ เดินทางไกลได้ ไม่เหนื่อย แล้วก็สมรรถนะค่อนข้างดีนะครับ ก็เป็นอีก เหตุผลนะครับที่คนหันมาเล่นประมาณนี้นะครับ ก็อันนี้ก็เป็นจอนะครับ เดี๋ยวผมสตาร์ทเครื่องให้ดูนะครับ ดูเลขไมล์นะครับ ปี 2013 นะคันนี้ นะครับเลขไมล์อยู่ที่ 202,000นะครับ นะ202,000นะครับเลขไมล์ที่202,000นะอันนี้ก็ ยังหลักๆเลยแหละนะครับ เลขมงเลขไมล์ก็เป็นส่วนสำคัญ เลขมงเลขไมล์เป็นส่วนสำคัญ ตัวนี้ก็เป็นเครื่องยนต์บล็อก 3,000 นะครับ177 171 แรงม้านะครับ ก็เป็นตระกูลของ 1KD แหละนะครับตัวนี้ก็ทนนะครับเครื่องตัวนี้ทนปัญหาจุกจิกไม่ค่อยมี นะครับปัญหาจุกจิกไม่ค่อยมีก็คือ ซ่อมจบนะครับมีอะไรก็รักษาตามดูแลไปตามอาการนะครับก็ต้องพูดกัน ในลูกกลุ่มของคนเล่นนะครับดังนั้นในเรื่องของความไว้เนื้อเชื่อใจในการซื้อหารถประเภทนี้ค่อนข้างที่จะดีเพราะว่าราคารถมือสองนี่ค่อนข้างที่ถูกลง นะครับ คันนี้หุ้มเบาะให้ใหม่นะครับนะเบาะคู่หน้านี่หุ้มให้ใหม่เลยนะครับ ในส่วนของด้านหลังนี่ก็ยังเป็นเบาะเดิมๆอยู่นะครับ สภาพก็ยังสวย นะในส่วนของคู่หน้านี่เขาหุ้มให้ใหม่และเย็บให้ใหม่นะครับ อาจจะเหลืองหรือว่าอาจจะมีรอยแตกตามอายุการใช้งานนะครับเพราะว่าถ้าหากว่าในเรื่องของเบาะเนี่ย คนขับกับคู่หน้านี่แหละนะครับ จะ ชำรุดก่อนจะพังก่อนเพราะว่าใช้งานบ่อยนะครับในส่วนของด้านหลังก็ไม่ค่อยได้ไป ไม่ค่อยได้ใช้งานก็สภาพก็ยังดูดีดูสวยงามนะครับ ประมาณนี้นะครับอย่างตัวนี้นะเกียร์ออโต้นะครับจอดแปะได้นะมีชิปล็อกนะครับ นะการเข้าเกียร์การ ออกตัวดีหมดนะครับใช้ได้นะครับถือว่าสอบผ่านแหละตัวนี้นะครับ สิ่งอำนวยความสะดวกอื่นๆในการ entertain นะครับไม่ว่าจะเป็นพวก USB ต่างๆนะครับ ที่จุดบุหรี่ก็มีนะครับ อันนี้ก็เป็น power outlet ก็มีนะครับ หัวกงหัวเกียร์ก็ยังดูดีดูสวยนะครับนะ ตัวนี้ก็จะแฝงไปด้วยความหรูหราก็คือพวกโครเมียมพวกนี้แล้วก็ลายไม้นะครับ ที่มีมา ก็เป็นรถที่น่าใช้อีกรุ่นหนึ่ง นะครับนะ ไปดูในส่วนของโครงสร้างนะครับ นะ พวกซอกพวกอะไรกันดีกว่านะครับซอกนอกซอกในกัน นะครับประตูทุกบานเนี่ยนะครับน็อตเนี่ยยังสวยยังคมเลยนะครับไม่เคย มีการขันการไขใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับ ซอกใน นะครับ ดูได้นะครับของผมกระดูกกุ้งกระดูกกูก็ดึงได้นะครับดูได้หมดเลย นะครับ ก็คือมาเน้นในเรื่องความเดิมนะครับคัดรถสวยนะครับการันตีอยู่แล้วนะครับซอกนอกซอกในเดิมๆนะครับเดี๋ยวดูฝาท้ายกัน นะ ดูฝาท้ายกันนะครับ เนี่ยน็อตพวกนี้เดิมๆนะครับอันนี้น็อตเดิมๆนะให้ดูกันนะครับ ตาม ของรถมือสองเนี่ยนะครับอายุประมาณนี้ก็ถือว่าสภาพแบบนี้หายากแล้ว นะครับสภาพแบบนี้หายากและราคาย่อมเยาอีกนะครับ มาดูในส่วนของห้องเครื่องเป็นยังไงนะครับ ตัวนี้ นะเครื่อง 3,000 VN Turbo 171 แรงม้า D4D นะครับเป็น Common Rail อินเตอร์ย้ายมาด้านบนแล้วนะครับ ห้องเครื่องเนี่ยก็สะอาดสะอาดนะครับ ไม่เยิ้มไม่หยด นะไม่เยิ้มไม่หยดใดๆทั้งสิ้นเลย นะครับแผ่นพงแผ่นเพจพวกนี้นะครับอันนี้คือโครงสร้างหลักให้ดูนะครับสวยๆแบบนี้เลย นะในส่วนของฝากระโปรงเนี่ย รถ ส่วนมากเนี่ยจะมีรอยสะเก็ดหิน อย่างคันนี้ก็มีนะครับก็ต้อง มีการถอดการเก็บงานให้นะครับ ก็ตามการใช้งานแหละนะครับ นะ จะไม่มีร่องรอยการใช้งานก็เป็นไปไม่ได้นะครับเพราะรถใช้งานวิ่งถนนวิ่งทางไกลนะครับ200,000 โลแล้วนะครับ ก็ธรรมดาแต่โครงสร้างหลักๆเนี่ยคือรับประกันไม่ชนนะครับ อันนี้เข้ามาดูมาชมกันนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ฝากไว้เท่านี้นะครับคันนี้ราคาย้ำอีกทีนะครับ619,000 บาทจัดไฟแนนซ์ได้เต็มนะครับผ่อนอยู่ประมาณหมื่น หมื่นพัน12,000นะครับแล้วก็ ในเรื่องของ ซื้อสดนะครับก็จะมีเรื่องของแวตนะครับ ภาษีพรบนี้ต่อให้หมดไปเลยไปถึงปี 65 นะครับก็ว่าไป ช่องทางการติดต่อนะครับ 0961499985 นะครับต่างจังหวัดหรือว่า ไม่ว่าจะอยู่ส่วนไหนน่ะนะครับก็จัดได้หมดเลยนะครับมีไฟแนนซ์บริการวิ่งเซ็นนะขอให้มีที่อยู่ นะครับติดต่อได้ ไม่ยากนะครับ ก็เงื่อนไขง่ายๆเดิมๆนะครับอาชีพ ก็รับพิจารณานะครับเกือบทุกอาชีพเลยนะครับก็โทรมาสอบถามกัน เน้นโทรนะครับ ถ้าไม่สะดวกโทรก็ฝากชื่อฝากเบอร์ไว้เดี๋ยวผมโทรกลับนะครับ วันนี้ก็ขอ ฝากไว้เท่านี้ครับนะครับแล้วพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ